สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันเช้าวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 นะคะ ยังกินเจอยู่เนาะ จะหมดเจก็วันที่ 5 นะคะเพื่อนๆอีก 2 วันเนาะ กับข้าวเราซื้อมาเยอะไม่ต้องซื้ออีกเลยค่ะ เต็มตู้เย็นเลยนะคะ เช้านี้แม่บ้านชงกาแฟดำเนาะ แล้วก็มีปาท่องโก๋จากเมื่อวานค่ะ ยังเหลืออยู่ ก็เลยเอามากิน 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวเช้านี้จะต้องออกไปส่งลูกแต่เช้าเลยค่ะ เขามีงานดูโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ในมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นๆเนาะ ฝนยังไม่ตกค่ะ เมื่อคืนตกพรำเกือบทั้งคืนเหมือนกันค่ะ มาค่ะ รับทานอาหารเช้ากันค่ะ รองเท้ายางค่ะเพื่อนๆ นุ่มๆน่ารัก อันนี้แม่บ้านสั่งมานานแล้วเนาะ น่าจะปีเกือบปีแล้วนะคะ นี่ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ นี่วันนี้ลูกสาวจะต้องใส่ไปดูงานที่ในโรงพยาบาลนะ เขาต้องใช้รองเท้าแบบหัวแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เป็นรองเท้ายางค่ะ ก็เตรียมไว้ให้เขาเนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านมาส่งลูกที่มหาวิทยาลัยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็8โมง 8โมงเช้านะคะ ก็มาก่อน 20 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานซื้อกับข้าวอะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เรามาเดินท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวซื้อของนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ว่าจะซื้ออาหารแมว เดี๋ยวลองเอาอันนี้ไปให้เจ้าสัวกินไม่รู้จะกินไหมนะคะเพิ่งหยุดตกไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 11:30 แล้วนะคะ มีแดดนิดๆนะ อันนี้เป็นดอกพวงครามนะคะ แม่บ้านไม่ได้มีหลักให้เขาเลื้อยเนาะ ก็ให้เขาพาดไปกับต้นไม้สูงๆนะคะ วันนี้ออกดอกค่ะ นี่เป็นผ้าคลุมมอไซค์เนาะที่เราซื้อมานะคะ 200 บาทค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านมีต้นพวงชมพูนะคะเพื่อนเพื่อนๆแต่เขาขึ้นไปบนต้นอันนี้หมากเม่าเนาะ ปลูกเอาร่มค่ะ จะเห็นเนาะ ดอกเขาจะร่วงมาเรื่อยๆเลยค่ะ พวงชมพู ดอกเขาน่ารักดี ดอกเขาก็จะร่วงมาไหมทุกวันเลยอะ ค่ะตอนนี้ก็บ่าย 3:10แล้วนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปรับลูกแล้วเนาะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆ บางที่ตกหนักน้ำท่วมแล้วนะคะ ฝั่งบ้านเราน้ำยังไม่ท่วมแล้วก็ตกอย่างเงี้ยค่ะ หนักบ้างเบาบ้างผสมกันไปนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยรับลูกเลยค่ะ หนักมากๆค่ะเพื่อนๆพุทธมณฑลสาย 4เนาะ ยาวเลยค่ะ แต่ดีที่น้ำไม่ท่วมนะคะ เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ รถเยอะนะคะเพื่อนแสดงว่าในตัวเมืองอะ รถติด รถมันถึงเยอะอย่างนี้ทุกทีถ้าในตัวเมืองรถไม่ติดนะ เวลานี้รถจะไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็แทบมองไม่เห็นถนนเหมือนกัน หนักค่ะเพื่อนเราก็เลยใช้บริการ KFC Drive Thru เนาะ สั่งไปนิดหน่อยค่ะให้ลูกเนาะ ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงทางเข้าหมู่บ้านเราแล้วเนาะ ฝนตกตลอดนะคะ เพื่อนไอ้ละมุดสีดาเนาะมันสุกแล้วนะเดี๋ยวแม่บ้านจะลองกินดูเนาะ สุกจนนิ่มแล้วค่ะว่ามันเป็นไงนะ เป็นละมุดอะค่ะ คือเป็นเหมือนละมุดเลยแหละ แต่ลูกเล็ก <laughs> เปลือกก็ จริงๆกินได้เนาะแต่ว่าแม่บ้านเอาทิ้งดีกว่าเนาะ เม็ดเขาเนาะ แต่จริงๆเม็ดละมุดมันจะเป็นสีดำเนาะแต่ของเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราเจอกันวันพุธที่ 5 ตุลาคม 2565 นะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยค่ะมีแดดแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่บ้านมาส่งลูกที่มหาวิทยาลัยแล้วก็วันนี้เขาเลิกเร็วนะคะเลิกประมาณ 11 โมงกว่าเองแม่บ้านก็เลยว่าจะไป ไหว้พระที่วัดไร่ขิงค่ะ อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ช่วงนี้วัดไร่ขิงมี งานวัดด้วยนะคะงานฉลองเจดีย์ใหม่มั้ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเช้าไปไม่รู้ว่าจะมีของขายหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่เขาจะขายช่วงเที่ยงไปแล้วเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศในวัดไร่ขิงกันค่ะ เราใกล้ถึงวัดไร่ขิงแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อ กี้จอดรถแวะซื้อปาท่องโก๋กินก่อนเนาะ วันนี้ออกเจนะคะ มื้อเช้าก็ยังกินเจอยู่เนาะ ก็ไปกินทีมื้อเที่ยงหรือสัก 11 โมงก็ได้ค่ะ 10 โมง 11 โมงก็ได้แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะวันนี้เนาะ ถึงแล้วนะคะ แยกวัดไร่ขิง เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย แต่ช่วงนี้มีงานก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้จอดรถตอนไหนเนาะ เพราะว่าถ้ามาตอนกลางคืนนะคะ เขาจะให้ มีที่รับจอดรถเนาะ เราเลี้ยวเข้าวัดก่อนค่ะ มีแข่งเรือนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ หาที่จอดกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนค่ะ พระกำลังทำวัดพอดีเนาะ ซื้อสองเจ้าเลยไหมคะเพื่อนๆไปลอง <laughs> แต่ส่วนใหญ่คุณจะซื้อเจ้านี้เนาะ ซื้อข้าวเหนียวแดงกาละแมเจ้านี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีขนมหวานด้วย มีกล้วยตากด้วย ของหม้อแกงด้วยนะคะเพื่อนๆ เรามาซื้ออีกเจ้านึงค่ะอันนี้มีเกาลัดด้วย มีข้าวเหนียวแดงกาละแมนะคะเพื่อนๆ เจ้านี้จะกรอบ กรอบกว่าเจ้าเมื่อกี้นะ ไหนก็จะเป็นขายของต่างๆนะ เราคงไม่เอาค่ะเพื่อนๆ
ด้วยความเคารพ กราบสวัสดี
เดี๋ยวเราก็ ออกไปเลยเนาะ
พี่น้องคณะกรรมการผู้ร่วมงาน
มีขนมลาด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ขนมลาค่ะ มองเป็นขนมลา เป็นลูกชิ้นปลาเส้นเนาะ ร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ
พร้อมกับสมโภชพระบรมธาตุเจดีย์พระวานีมหามงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อแย้มท่านเจ้าคุณพระเทพศาสนาธิการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวานีพุทโธ
หารรวมกันเลย
หมูแดดเดียว กล่องเท่าไหร่คะ
มี60กับ100
อันนี้100เหรอ มี60กับ100นะคะ อันนี้เป็นปลาร้าเหรอ
ค่ะปลาร้า
กล่องเท่าไหร่คะ
20
ทอดร้อนๆจ้ะเพื่อนๆอันนี้กล่องละ100นะ
รู้ประวัติ เทิดเกียรติหลวงพ่อพระอุบาลี หลวงพ่อผู้มีพระคุณ ต่อคณะสงฆ์วัดไร่ขิง พระอารามหลวง โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ลาอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นปลาหมึกทอดเนาะ
แล้วก็ทุกท่านที่มาในงาน
ขนมลาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อาจจะ วันธรรมดา
ขนมลาค่ะเพื่อนๆ
นี่คือการจัดพื้นที่ต้อนรับ
ใครชอบกินบ้างเนาะ
ท่านที่เดินทางมา ในวันที่5นี้ วันนี้ก็เป็นวันงานที่2
พวกทอดมัน
สถานที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทองก็จะมีอยู่ที่เดิม
แล้วก็หอยจ้อเนาะ ขายยังไงคะ
จ้อหมูครับอัน
ไม่ต้องไป
เท่าไหร่
นี้กล่องละ 100 ครับ2 ขีดครึ่ง
หาหลายที่และยังไม่ต้องเข้าไปในกำแพงแก้ว
เป็นหมูล้วนนะครับ
เอากล่องหนึ่ง
ประเดี๋ยวจะต้องออกมาอีก ส่วนละครลำก็มีอยู่ที่เดียว
ทอดมันนะ ทอดมันขายยังไง
ทางทิศตะวันตกศาลาใหม่
อันนี้เป็นปลาหมึกพี่ปลากาย
จากนั้นก็จะย้ายน้ำมันเติม
พี่เอา 50 บาทได้ไหม
ได้เลยครับ 50 บาทขีดครึ่ง
ลมวันที่ ตามพื้นที่ แล้วก็ไปพบกันที่ทางรถ
ของกินขายแล้วค่ะเพื่อนๆ
กำหนด งดจุดธูปเทียน ให้วางที่กระถางธูป
กินน่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ
จากนั้นเราจะทำบุญอะไรบ้าง ในพระอุโบสถ ก็จะมี เนื้อนาบุญให้ท่านได้
เชื่อมก็มีค่ะเพื่อนๆของเชื่อมเนาะ
ทำบุญและไปอนุโมทนาบัตร ก็จัดกิจกรรม จากสถานะไทยที่เป็นต้น
ตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วเนาะ
เพราะว่าจะได้ไปอนุโมทนาบัตรก็ต้องออกมาจากพระอุโบสถ ออกประตูกำแพงแก้วด้านหน้าแล้วก็มองซ้ายมือเป็นมูลนิธิ
มีไก่ย่างนะคะมีข้าวหลามเนาะ
จะออกบัตรไปอนุโมทนาบัตรได้จุดเดียวสำหรับการทำบุญกับหลวงพ่อบริ เราจัดกิจกรรมข้างในเดี๋ยวนี้ ลงจากพระอุโบสถแล้วก็กำหนด รอเทียนประจำปี รอเทียนประจำปีบุญที่สำคัญที่สุดที่เราจะละเลยไม่ได้
ของขายเยอะค่ะ
บุญ
โรงเรียนวัดไร่ขิงก็เก็บตังค์นะคะเพื่อนๆนะ40 บาท
เราต้องทำบุญถวายสังฆทานเพื่อ
ตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะอยากได้จัง ไว้ทำบ้านใหม่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราซื้อข้าวเหนียวแดงมา3ห่อนะคะเพื่อนๆอันนี้ห่อละ35นะ3ห่อ100นะคะ ก็จะเป็นของ เพชรยิ่งยืนหนึ่งเนาะ ใช่ไหมเพชรยิ่งยืนป่ะเพชรยิ่งยืน เจ้าหนึ่งนะคะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเป็นของ เพชรเจริญยิ่งนะ เท่าที่แม่บ้านชอบนะคะแม่บ้านชอบความกรอบของเพชรเจริญยิ่งนะแต่รสชาติเนี่ยเพชรยิ่งยืนอร่อยกว่านะคะเพื่อนๆก็เอากะละแมแบบใส่ถั่วมา แพ็คหนึ่งเนาะ